Happy Family Happy Family.
ค่ะมาถึงช่วงถนอมกายดูแลใจค่ะคุณหมอคะแขกรับเชิญของเราเมื่อกี้น้องจุ๊บนี่นะคะแหมภายนอกก็ดูร่าเริงดี
ครับ ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะมีโรคซึมเศร้าอยู่ภายในเหมือนกันทีนี้ก็เลยทำให้มันนึกถึงหลายๆคนที่ดูรายการเราหรือตัวปอเองเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
ก็สงสัยเหมือนกันว่าความเศร้าความทุกข์ใจที่แบบทุกข์หนักๆก็มีที่หลายๆคนเนี่ยแยกไม่ออกระหว่างความเศร้าใจธรรมดา กับเศร้าแบบเป็นโรคซึมเศร้าแยกกันยังไงคะหมอ
ความเศร้าของมนุษย์หรือคนทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราผิดหวังเราเสียใจหรือว่าเราต้องสูญเสียสิ่งที่เรารักไปเราก็จะมีความเศร้าอยู่นะครับแต่ความเศร้าถ้ามันผิดปกติเนี่ยมันจะกลายเป็นโรคซึมเศร้า
อืม ค่ะ อืม อืม
ถามว่าผิดปกติยังไง
ค่ะ
มันส่งผลต่อสุขภาพของเราส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเราการใช้ชีวิตของเรานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันส่งผลต่อชีวิตประจำวันหรือว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเราก็จะเป็นโรคซึมเศร้าเดี๋ยวเราก็จะมีสกู๊ปให้ดูนะครับว่า
ค่ะ
โรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องมาสังเกตอาการของตัวเองนะครับก็จะมีทั้งหมด9ข้อนะครับใครที่มีอาการมากกว่า5ข้อ
อ๋อ
โดยที่ มีเรื่องของอารมณ์รู้สึกเศร้าซึมเศร้าด้วยนะครับ
อืม
หรือมีเรื่องของอารมณ์เบื่อหน่ายเบื่อชีวิตไม่อยากจะทำอะไรนะครับแล้วมาสังเกตอาการอื่นๆพร้อมๆกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีอาการเกิน5ข้อรู้สึกว่าตัวเองเป็นแล้วเนี่ย
อืม
ต้องดูตัวเองนะครับ
ค่ะ
หากสงสัยว่าคุณเข้าข่ายของโรคซึมเศร้าหรือเปล่า เตรียมปากกาและกระดาษเพื่อสำรวจตัวเองไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เขียนเลข 1-9 บนกระดาษ ขีดเครื่องหมายถูกลงตรงข้อที่ตรงกับคุณเท่านั้นนะครับ เริ่มแล้วนะครับ 1. รู้สึกจิตใจหม่นหมอง เป็นทุกข์จนอยากร้องไห้เกือบตลอดเวลา 2. ไม่มีความสุขจนความสนใจและความเพลิดเพลินในสิ่งที่คุณเคยชอบลดลงอย่างมาก 3. น้ำหนักลดลงเพราะเบื่ออาหาร หรือน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพราะกินอะไรได้มากกว่าปกติ 4. นอนไม่หลับ หลับได้ยาก สะดุ้งตื่นบ่อยๆ หรือหลับมากกว่าปกติ 5. กระวนกระวายใจ ทำอะไรได้ช้าลง 6. อ่อนเพลีย เหนื่อย และหงุดหงิดก้าวร้าวได้ง่าย 7. รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ผิดหวังในตัวเอง เสียความเชื่อมั่น 8. สมาธิลดลง ใจลอย ลังเลหรือกังวลใจไปหมด คิดอะไรช้าลง หลงลืมเรื่องง่ายๆอยู่บ่อยๆ 9. มีความรู้สึกอยากตาย และคิดเรื่องฆ่าตัวตายอยู่บ่อยๆ ถ้าคุณมีเครื่องหมายถูกมากกว่า 5 ข้อ ต่อมาให้ถามตัวเองว่าอาการเหล่านั้นอยู่กับคุณเกือบตลอดเวลา และกินเวลายาวนานเกินกว่า 2 สัปดาห์หรือไม่ ถ้าไม่ แปลว่าคุณยังมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งเป็นปกติ และจะสามารถพาตัวเองก้าวผ่านเรื่องร้ายไปได้ครับ แต่ถ้าใช่ แปลว่าคุณควรไปพบจิตแพทย์เพื่อประเมินสภาพจิตใจ และเข้ารับการรักษาเพื่อให้กลับคืนสู่สภาวะปกติครับ
ครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าสำรวจอาการกันแล้วนะครับใครมีอาการมากกว่า5ข้อนะครับแล้วมากกว่า5ข้อมากกว่า2สัปดาห์นะครับถ้ามีอาการทางนี้ควรจะไปพบจิตแพทย์นะครับแล้วพี่ปอสำรวจยังครับมีกี่ข้อครับ
โอ้ สำรวจดูแล้วค่ะมีครบทุกข้อเลยนะคะแต่ว่าเป็นแป๊บๆก็หายไปถือว่าปลอดภัยดีค่ะหมออ้าวแล้วถ้าเกิดคนที่เป็นทุกข้อล่ะคะ
ฮะ อ๋อครับ นะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นทุกข้อแล้วเป็นต่อเนื่องยาวนานมากกว่า2 สัปดาห์ก็ควรจะไปพบจิตแพทย์
ค่ะ อ๋อ
หรือว่าถ้าเกิดว่าสงสัยไม่อยากจะไปพบจิตแพทย์เนี่ยก็ไปพบคุณหมอก่อนก็ได้คุณหมอทั่วไปให้เขาประเมินอาการนะครับ
อื มๆๆๆ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าสงสัยจริงๆเนี่ยไปพบจิตแพทย์เถอะครับอย่าได้แบบว่ากลัวว่าจะเป็นบ้าไหมไม่บ้าไหมคนอื่นจะว่ายังไงนะครับจริงๆแล้วอยากจะให้ท่านผู้ชมปรับทัศนคติว่าการไปพบจิตแพทย์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
เออ ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เรามีปัญหาทางกายเรายังไปหาคุณหมอทั่วๆไปได้ แล้วถ้าเกิดเรามีปัญหาทางใจอะทำไมไม่ให้จิตแพทย์ช่วยนะครับจะได้ผ่อนคลายนะฮะจะได้ช่วยลดความเครียดลงนะครับอย่างน้อยๆก็จะได้ดูว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะครับ
อืม อืมค่ะ จริงด้วย ค่ะ โอ้มันก็คงเหมือนโรคภัยไข้เจ็บทั่วไปนะคุณหมอถ้าเก็บเอาไว้มันก็เหมือนจะเรื้อรังแล้ววันหนึ่งก็เป็นหนักแล้วก็รักษาไม่หายเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับโรคทางใจนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอย่างที่คุณหมอบอกถ้ามีอาการแบบนี้ต้องไปพบจิตแพทย์แต่ที่สำคัญที่ยาดีที่จะเป็นตัวช่วยเราก็คือครอบครัวค่ะคุณหมอ
ครับ ใช่ครับอือฮึ ครับ ถูกต้องครับถ้าเกิดว่าได้รับความรักความอบอุ่นจากครอบครัวเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นโรคอะไรเนี่ยก็สามารถจะดูแลรักษาอย่างน้อยก็บรรเทาเบาบางมันลงได้นะครับ
เนาะ ค่ะค่ะกอดกันนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคุณหมอนะอย่างแขกรับเชิญของเราบอกวันนี้นะคะคุณแม่กอดคุณลูกกอดสามีกอดกอดคนในครอบครัวมอบความรักให้แก่กันและกันก็จะสร้างพลังให้กับเราให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ดีทีเดียวค่ะแม้วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับโรคซึมเศร้ากับแขกรับเชิญของเราวันนี้หวังว่าคงจะสร้างพลังใจกับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะลองสำรวจตัวเองดูว่ามีอาการแบบแขกรับเชิญของเราหรืออาการอย่างที่คุณหมอบอกหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้อย่านิ่งนอนใจไปพบจิตแพทย์นะคะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราพูดคุยกันในวันนี้เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะต้องขอขอบคุณคุณหมอธเนศแก่นสารที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะคะและดิฉันปุญญวีกับคุณหมอก็ลากันไปเลยตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
<chuckles> ครับใช่ครับ อือฮึ ถูกต้องครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ แล้วก็แสดงความรักต่อกันเนี่ยก็จะเป็นยาที่วิเศษมากนะครับทำให้คุณจุ๊บดีขึ้นนะครับอืม
<chuckles> ค่ะ <coughs> คันคอมากอะแป๊บนึงนะ โรคที่ว่านี้ถือว่าเป็นบ้า เจ็บป่วยทางอารมณ์หรือว่าสมองผิดปกติขอโทษค่ะเรียงใหม่ขอเจ็บป่วยทางขอเก็บก่อนบ้า สมองผิดปกติ
Happy Family. Happy Family.